ที่ปลูกได้ปีกับ เจ็ดเดือนแล้วครับ ปีเจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนแล้วหมดเดือนนี้ก็เป็นปีแปดเดือน ครับไม้ฮวงหัวลี่ในสวนปัตตม เป็นยังไงครับมาแต่ไสเนาะ
มาแต่เมืองจันทน์ครับ
เพื่อเมืองจันทน์เนาะตอนนี้ วางแผนไว้หรือยังสิปลูกจักต้น
ตอนนี้สั่งไปแล้วครับยี่สิบ
มันพอบ่ล่ะยี่สิบบ่พอเบ็ดหนี้เบ็ดสินบ่ล่ะ
มันก็เรื่องพ่อมันก็บ่พอแล้ว แต่ว่า ทุนมันน้อยครับ
เอออ้าวสะสมไปเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ครับโตทุกต้นครับโตทุกต้นปลูกสิบต้นยี่สิบต้นรอบบ้าน ครับ โอเคเนาะ